เห็น
อ่ะแข็งรถแข็ง
ครกครก
ตอนนี้ให้คะแนนตัวเองก่อน
อืมครบ
สองเต็มสิบ ค่ะสำหรับการพูดภาษาไทยของนักแสดงและนายแบบหนุ่มเรียวตะโอมิหรือว่าเรียวตะ The Face Men นะคะเพราะตั้งแต่มาอยู่ที่ประเทศไทยก็ต้องแลกกับเส้นทางอาชีพตลกในประเทศญี่ปุ่นเพื่อมาสานฝันที่วางไว้อยากเป็นชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยให้ได้โดยเริ่มจากการลงแข่งขัน The Face Men Thailand ซีซั่นสอง เมื่อ สาม ปีก่อนนู่นละค่ะ แต่การจะมีชื่อเสียงในประเทศไทยก็ต้องพูดได้อ่านออกภาษาไทยด้วยนะคะให้ถูกต้องเรียวตะเริ่มเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆค่ะดูหนังฟังเพลงเจ้าตัวบอกว่าคำศัพท์ภาษาไทยเนี่ยจำยากมากนะคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีภาษาถิ่นอีกอะไหนจะแบ่งเป็นภาษาอีสานภาษาเหนือภาษาใต้คำแสลงในโซเชียลก็ต้องเข้าใจวัยรุ่นอีกนะคะทำให้เรียวตะบอกว่าผมนี่สับสนเลยออกเสียงผิดตลอดแต่ดีที่เพื่อนนักแสดงลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันค่ะอย่างคุณลุกอิชิคาวะมาแนะนำครูสอนภาษาไทยให้ จนสามปีที่ตั้งใจเรียนมาตอนนี้อ่านภาษาไทยได้แล้วนะคะคุณผู้ชม งานนี้เรียวตะบอกว่าภูมิใจมากเพราะจะได้รับงานที่หลากหลายมากขึ้นด้วยอ่านบททรงบทก็จะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นในกองถ่ายเขาละค่ะ
ครับใช่ครับ ถ้าอ่านไม่ได้ก็มีปัญหาแน่ๆนะครับ เพราะว่าต้องจำบทก่อน ต้องจำบทก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าอ่านได้ก็จะสำเนียงก็ ชัดขึ้น สำเนียงสำเนียงก็ถูกต้องได้ถูกต้อง ภาษาญี่ปุ่นทุกๆคำทั้งหมดเสียงต่ำต่ำต่ำโอนาคากะสุยแต่ทั้งหมดต่ำต่ำแต่ว่า สำเนียงภาษาไทยทั้งหมดปุ๊บปุ๊บ เช่นเช่นเช่นดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์แลนด์ถ้าพูดภาษาญี่ปุ่น ดิสนีย์แลนด์ มันแตกต่างเยอะ แท็กซี่แท็กซี่ แตกต่างแบบนี้นะครับ
แต่การมาสร้างอนาคตในไทยของเรียวตะไม่เคยง่ายค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดโดนคนใกล้ชิดไว้ใจมาหลอกลวงเรื่องการต่อวีซ่าเพื่อทำ work permit นะคะสูญเสียเงินไปกว่า สองหมื่น บาทโดยเรียวตะบอกว่าถึงแม้เงินจำนวนนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่มากนะแต่ว่าความรู้สึกเสียไปแล้วค่ะทำให้เรียนรู้เลยว่าการใช้ชีวิตในประเทศไทยยังต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะคะและเรื่องแค่นี้จะไม่ทำให้เรียวตะหันหลังกลับบ้านเกิดแน่นอนค่ะเพราะความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเรียวตะอยากได้สัญชาติไทยอยากเป็นคนไทยนั่นเองค่ะ